เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหืมตื่นเต้นตื่นเต้นคราวนี้ได้ดูแฟนอาร์ตของพวกเราในโรงหนังน้องไข่ต้มไม่อยู่เอารูปมาดูแทนเฮ้ย
จัดมารูปแรกให้ไวโอ้โหไข่นาวก้อนตาเป้า
และทำไมคุณไข่ทำหน้าบึ้งแบบนั้นนะครับ
เฮ้ยแกมีเรื่องอะไรเครียดอยู่ปะวะเจ้าไข่
ระบายกับพวกเราได้นะครับเพื่อนกันเฮ้ยเขาวาดมาหน้าตาแบบนั้นเองเว้ยฉันไม่ได้เป็นอะไร หืมคุณไข่รวมร่างกับสมหมาย
ใครวะ
น่าจะเป็นตัวการ์ตูนจากช่องหนึ่งเหมือนรอบที่แล้วแหละแต่มันเท่ดีเว้ย
โอ้ยทำอะไรของแกวะเนี่ยเจ้าไข่โอ้โหเจ็บจี๊ดเลย
เฮ้ยโทษทีเว้ย นี่รูปคุณนาวครับตาสองสีซะด้วย
ก็เท่ดีนะแต่ผอมแห้งไปหน่อยว่ะต้องไปออกกำลังกายเพิ่มจะได้มีกล้ามเนื้อแข็งแรงหน่อยเฮ้ย
มาลงนวมกับฉันหน่อยไหมล่ะไอ้นาวฉันจะเป็นคู่ซ้อมให้แกเอง
เจ้ยไม่เอาครับคุณทานยังไม่อยากตุย ฉันกำลังยืนอยู่บนเนินหญ้าสีเขียวเพียงลำพังท่ามกลางสายลมที่บางเบาและอ้างว้าง
อ้างว้างที่ไหนล่ะก็มีฉันอยู่ข้างๆนี่ไง
เจ้ยเจ้ยเฮ้ยเบาๆจักรจี้เฮ้ยเขินด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นแฟนอาร์ตเธอน้องเยลลี่
ไว้ไว้ไว้ลูกนี่เท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย <laughs> ฉันดูเป็นไงมั่งในนาว
โอ้โหยดูเป็นสาวห้าวเล้าใจมากเลยจ้าเฮ้ยเท่จนฉันเขินเลยนะเนี่ยเฮ้ย
รูปนี้คุณเยลลี่มีหางด้วยครับ
เฮ้ยน่ารักเหมือนลิงนี่เอง
แมวเหมียวตาหาพยักนี่น่ารักเปล่าเฮ้ยแมวเมียวเมียวเมียว
ว้าวอันนี้ตาแบ๊วน่ารักจังแอบเซ็กซี่ด้วยเฮ้ย
ว้ายเขินจังที่รักชมไอ้เขิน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 
อาจารย์ เฮ้ยน้องเยลลี่อีกแล้วทำไมชอบวาดเธอกันจังเลยชักจะหึงแล้วนะเนี่ย
หืมแฟนอาร์ตยังจะหึงอีก
นี่ไงนายนาวมีรูปคู่ของเราแล้วน้องๆเขารู้ว่าเราเป็นแฟนกันไม่ต้องหึงแล้วนะนี่ นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยพอแล้วเฮ้ย
เฮ้ยนั่นคุณนาวกับคุณไข่นี่ครับใกล้ชิดกันน่าดูมีรูปหัวใจอยู่ข้างหลังด้วยเฮ้ย
นี่นายไข่คิดจะแย่งแฟนฉันเหรอฮะ
เย้ยก็เขาวาดมาแบบนั้นเองฉันไม่เกี่ยว
เฮ้ยมันคือแฟนอาร์ตใจเย็น
เฮ้ยเอะอะอะไรกันนักหนารำคาญเว้ย
เฮ้ยขอโทษค่ะ
เฮ้ยเสียงดังไปหน่อย
เฮ้ยนั่นฉันนี่หว่าแล้วก็มีพวกแกด้วยเว้ย
โอ้โหลายเส้นโคตรแนวอ่ะ
มีพระไข่เจ้ามาด้วยเว้ยสาธุ เห็นแฟนอาร์ตตัวเองแล้วฮึกเหิมทุกทีเลยว่ะเฮ้ยมีกำลังใจขึ้นแยะ
เฮ้ย
เหมือนกันครับคุณทานน่ารักทุกตัวเลย
น้องๆเก่งมาก
รู้สึกถูกรัก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยโอ้โหลายเส้นจัดเต็มมีใครบ้างวะน่ะนับไม่หวัดไม่ไหวเฮ้ยตาลายแล้ว
อุตส่าห์วาดมาให้พวกเรา น่ารักจัง
ดีใจดีใจดีใจ ไอ้ยะอันนี้แก๊งสาวๆเซ็กซี่กินกันไม่ลงเลยเว้ย
วินั่นมีน้องน้ำแข็งด้วยแสดงว่าคนวาดแฟนตัวจริงนะเนี่ย
ดีใจจังมีคนรู้จักฉันด้วย
อ้าวมาดูแฟนอาร์ตกับเขาด้วยเหรอจ๊ะเนี่ยไอ้
อืมต้องกลับช่องฟิตก่อนนะเดี๋ยวละลาย
อันนี้ใครมั่งวะเนี่ยมองไม่ค่อยชัดเลยว่ะ
ถึงภาพจะเบลอแต่รักเธอชัดเจน เงียบกริบ
เย้ เอาส่งเสียงให้เจ้าก้อนมาหน่อย งอ อันนี้ขนกันมาทั้งเรื่องเลยมั้งเนี่ยถ้าใครดูไม่ทันไปหยุดดูกันเอาเองนะครับเฮ้ยว่าแต่ไอตัวแดงๆนั่นใครวะหรือว่า
หมวกชมพู่ จินตนาการสุดๆ
จินตนาการสุด
ชุนๆรูปนี้มัน
ไอ้ดำๆนั้นฉันปะวะมีซิกแพคด้วย
ๆพวกเราเป็นมนุษย์ต่างดาวไปแล้ว
ขางี้ยาวๆ
จินตนาการอีกแล้ว
จินตนาการอีกแล้ว เฮ้ยมีคนวาดแฟนอาร์ตเจ้ากอหญ้าด้วยว่ะ
ลูกนกที่ไอ้มนุษย์มันเก็บมาเลี้ยงแล้วตุยใช่ป่ะ
เออ หลับตาไว้อะไรให้เจ้ากอหญ้าสามชั่วโมงฮะฮะสามชั่วโมงเอออืม เฮ้ยเฮ้ยแฟนอาร์ตกูดมาแล้วโอ้ยดีใจดีใจนึกว่าจะไม่มีซะแล้วเฮ้ยฉุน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 ฮ่านี่ดูเด็กก้อนหอมเทเปล่าเฮ้ยฉุนฉุนฮ่าอุ้ยฉุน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 
ว้าว นี่แฟนอาร์ตก้นหอมนี่นา
ตายแล้วสวยเวอร์
เฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยสวยๆ
ทางนู้นเว้ย
เออสวยๆหอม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 เฮ้ยไข่นั่นใช่ฉันปะวะ
เฮ้ยก็แกโดนต้มไงแล้วกำลังจะโดนบีบด้วย
จุกแย่เลยครับโดนบีบไข่ น่ารักดีเว้ยถ่ายรูปไว้ดูดีกว่าอืมอย่าถ่ายภาพในโรงภาพยนตร์โดยไม่ได้รับอนุญาตมันผิดกฎหมายได้นะครับ
เฮ้ยดีมากเจ้าก้อนเพื่อนที่ดีต้องรู้จักตักเตือนกันอืม
เฮ้ยนั่นไงแค่หยิบมือถือ เอ็ก บี ไอ ก็มาเลย
นี่มันแค่รูปแฟนอาร์ตเว้ยปะโทตัวจริงเห็นว่าติดภารกิจไปตามจับเจ้าบล็อกโคลี่อยู่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวโทรหาก็ได้นี่
เฮ้ยคุณนาวเมื่อกี้ผมพูดอยู่แมปแมป
เอ้าโทษทีลืมตัว
เฮ้ยไอ้นาวในคลิป อี พี ห้าสิบห้านี่หว่าเฮ้ยดูหน้าแกดิมีหญ้างอกบนหัวด้วยโคตรเท่เลย <laughs> โอ้ยยังฮา
เออฉันยังหาหน้าตัวเองเลยว่ะ
ชุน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  ชุนชุน
นั่นน่ะฉันมาอีกแล้วเว้ยมีผมมาด้วยหาอีกเหมือนกันแต่เมื่อกี้หัวเราะไปเหนื่อยละช่างจินตนาการกันจริง
ไปเอาวิกที่ไหนมาใส่วะน่ะ
เฮ้ย เอ็ก บี ไอ โทรกลับมาว่ะ
ทั้งเสียงทั้งแสงหน้าจอรบกวนเพื่อนๆเสียมารยาทมากครับแย่ที่สุด
เย้ยเขาขอโทษ
เฮ้ยหยุดโวยวายกันได้แล้วอย่าให้มีครั้งที่สามนะเว้ยเฮ้ย
เย้ยขอโทษครับ
ขอโทษครับ เฮ้ยแฟนอาร์ตฉันอีกแล้วว่ะคราวนี้ดูร้ายๆไม่กลัวใครซะด้วยเว้ย เห็นแล้วไข่แดงมันพุ่งพล่านเลยว่ะเฮ้ย
สักยกไหมเล่าเจ้าไข่พุ่งพล่านนะไม่ใช่เหรอเฮ้ย
เย้ยไม่ละครับผมพูดไปตาม feeling
เงอ
โอ้โหเฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเลยว่ะรูปนี้คาวาอี้เกิน
น่ารัก
โอ้เห็นแค่รูปยังเคลิ้มเลยว่ะเฮ้ย
โอ้ว้า
ว้า ว
ว อืมอันนี้มาเป็นรูปทรงลงสีพื้นๆเรียบง่ายดูไม่ซับซ้อนดีครับอันนี้มีแต่ลายเส้นบนพื้นขาวดูสะอาดสะอ้านดูคลี่คลายดีว่าแต่นี่มันลูกกีวีนะไม่ใช่มะนาว
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันคลี่คลายลงเรื่อยๆวะเนี่ยอีกนิดเดียวก็ฉากเปล่าๆแล้ว
อืมมาแนวรวมแก๊งดูตรงกลางสิครับ
ซ้ายบนมีแก๊งซอด้วยเว้ย
ขวาบนก็มีเจ้ากอหญ้าด้วยแจ่มเลย
แจ่มเลย เฮ้ยลูกนี้น่ารักดีว่ะดูเจ้าก้อนดิ
ไฮไลท์อยู่ด้านล่างเว้ยน้องเปิ้ลกำลังบอกรักแกว่าเจ้าก้อน
อิ๊ว
อืม ผมก็รักน้องเปิ้ลนะครับ อืม
โอ้โห
อิจฉาเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดูฉันดิ ดุดันดำทะมึนชะมัด
อืมคุณฐานหน้าอย่างกวีน่อมเลยครับ
สดใสชะมัดเลย
เห็นแล้วมีความสุขจังทุกรูปเลยเนี่ยน่ารัก
น่ารัก
น่ารักไปหมดเลย
เฮ้ย ไอ้มนุษย์มันวาดได้อย่างนี้ปะวะ
โอ้ยไอ้มนุษย์เหรอออน
มนุษย์อุตส่าห์เหมาลงให้เราดูแฟนอาร์ตนะครับ
เฮ้ยรีบกลับดีกว่าว่ะ
คิดถึงบ้านเหรอไอ้นาว
เฮ้ยเปล่าคิดถึงฉันวางไข่
เฮ้ยนั่นละบ้านของพวกเราเว้ยอืมไปครับ go home
แล้วคิดถึงฉันหรือเปล่าในนาว
คิดถึงจ้า
นายก้อนว่าไง
ผมก็คิดถึงน้องเปิ้ลครับอืมโหยอิจฉาเว้ยโทรหาน้องไข่ต้มมั่งดีกว่าอืมออกไปโทรข้างนอกครับคุณไข่ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่เฮ้ยโอโอโอเคโอเคแหมไอ้นี่
ดีมากอยู่ในสังคมต้องรู้จักปฏิบัติตามกฎนะจ๊ะ
แล้วถ้าอยู่ในใจละจ๊ะ
ก็ปฏิบัติแบบนี้ไงอืม
เฮ้ยพอแล้วเว้ยเลี่ยน